สวัสดีครับ Daimalaopai ในคลิปนี้นะครับ จะพามาชม งานสแตมป์ครับ นะฮะจะพามาดูนะครับงานสแตมป์อันนี้จะเป็นสแตมป์ดวงแรกของโลกนะครับ ประเทศอังกฤษผลิตครับ ปี 2383 ครับ และหลังจากนั้นนะครับทางอังกฤษนะครับเขาใช้สแตมป์ครับ ทางกงสุลอังกฤษนะครับที่อยู่ในไทยใช้สแตมป์จะเป็น อักษรตัว B ย่อที่แปลว่าจากบางกอกนะครับ หลังจากนั้นปี 2426 ครับ รัชกาลที่ 5ทำสแตมป์ชุดแรกครับ ชื่อว่าชุดโสรสนะครับ นี่เป็นไปรษณียบัตรใบแรกครับ ของประเทศไทยทำขึ้นรัชกาลที่ 5 เหมือนกันครับ อันนี้พระพักตร์ตรงนะครับของร5อันนี้อากาศไปรษณีย์ของ รัชกาลที่ 6 นะครับ เดี๋ยวพามาดูสแตมป์ของจริงนะครับ ดวงแรกของโลกครับ นะครับ แล้วก็มาดู ดวงแรกของประเทศไทยครับโสรสครับ อันนี้ที่เกี่ยวกับงานไปรษณีย์ครับ เป็นนายทะเบียนนายไปรษณีย์ครับดู ระฆังครับ เก่ามากครับ 1883 ดูครับ มันโต๊ะนายทะเบียนนะครับ นะครับสแตมป์นะครับบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของทาง สยามได้อย่างดีนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 6 7 เลยครับ 8 9 นะฮะจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดู งานของที่ระลึกด้านนอกครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ